โย่นี่คือเสียงของเด็กวัด <laughs> พี่น้องเปิดโตมากะได้เนี่ยมาให้พี่น้องเบิงเนี่ยมาเฮ็ดสิ้นหลอดพี่น้อง สิ้นหลอดก็คือเนื้อแดดเดียวนั่นเอง ได้เศษเนื้อมาพี่น้อง เนื้อแท้ๆบ่กล้าซื้อดอกจ้า มันแพงโพด เอ้ยยุคประหยัดนะพี่น้องเนาะ อันใดอันพอกินได้เฮาก็กิน เนื้อเศษนี่มันกันมีเนื้อคือกันแหละพี่น้องสั่นเพิ่นบ่เอิ้นเนื้อเศษดอก <laughs> อีเว้าคือดูดีนะพี่น้องเนาะอื้อ พวกเนี่ยงามงามเลยพี่น้อง เฮาก็มาซอยเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง บัดนี้มื้อต่อมา รับบท อิหยังก็ เอาหลานน้อยพี่น้อง อืมเอาหลานน้อยมันผู้เพิ่นเลี้ยงประจำเพิ่นไป ส่องส่องส่องเบอร์ส่องเลขพี่น้อง เพิ่นไปคิดเลขเพิ่นเหียน เออก็เลยเพิ่นก็เลยจ้างมาให้เอาหลานน้อยพี่น้อง ข้อยก็เลยได้มานอนห้องแอร์นำหลานนี่ล่ะจ้า พากันมานอนเฝ้าหลานพี่น้องอัน เพราะว่า เพิ่นน่ะเวลาตื่นน่ะเพิ่นสิแอวอะนะบาดนี้เฮาก็ลอยมาพลิกเนี่ย สิ้นหลอดเฮาพี่น้องเฮาลอยมาพลิกสิ้นหลอด แดดดีขนาดนี้เหมาะการทำสิ้นหลอดมากเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อุ้ยเครื่องมือได้เลยพี่น้อง บาดนี้เฮาก็มาหา ได้บักฮุงพิการมาพี่น้อง บักฮุงใหญ่บ่เป็นอื้อหน่วยเท่านี้แหละพี่น้องว่าแม่นั่นใหญ่ก็บักม่วงหน่อยนึงได้มาตำพี่น้องเอ้ย เอ้ยกินได้คือเก่าละจ้า ยุคประหยัดอะไรก็กินไปเถอะ เอ้ยแนวนี้ล่ะพี่น้องมันแซ่บมันเป็นลูกทุ่งดีพุ่นนะ นั่นตอนบักฮุงนั่นก็คือฟานเคลื่อน ย้ำบักม่วงนี่แหละพี่น้องอื้อฟานตอนบักม่วงตอนบักใหญ่บาดนี้เราก็มาทอดไข่จ้า สองคนกับสองหน่วยก็พอแล้วบ่มีคนกินนำพี่น้องเอ้ย กินสองเท่าคนอันสองคนนี่ล่ะ แซ่บคือกันลูกเต้าเด้าดากเข้าไป อันนี้เบิดไปเที่ยวไปเที่ยว เฮาบ่มันเที่ยวเฮาอยู่บ้านเฮาก็อึ อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง คนมันหลายก็เลยบ่มันไปเที่ยวทางใด เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องมันบ่ได้ไปบุญบายร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ทั้งร้อนทั้งแดดโอ้บ่ไหวบ่ไหว เบิดยุคเบิดสมัยอัน เที่ยวแล้วล่ะข้อยก็ได้ ลงแล้วไม่อยากไปไหน อยู่บ้านอยู่ซ่องนี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป อยู่แบบนี้ละพี่น้องสบายใจดี ออกไปข้างนอกก็มีแต่เสียเงินทั้งฮ้อนทั้งเอา อยู่บ้านนี่แหละค่ะ โอ้พี่น้องก็ทอดไข่อู้กันไข่ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยพี่น้องเหลืองอุ้ยหุย โอ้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 น่าอร่อยมากเต็มคาราเบลเลยวันนี้ทอดไข่หอมๆกรอบๆแล้วก็มาทอดสิ้นหลอดนี่ละจ้า คุณน่ะพี่น้องเครื่องมือก็แห้งจนบ่รู้สิแห้งจังใดแล้วแดดแห้งบ่แห้งแห้งกระดอกกระเดียแดดประเทศไทยเฮานี่ก็ได้คุณน่ะสิ้นหลอดข่อยก็ทันใจมากเลยว่ะ <laughs> ทอดหอมๆกรอบๆพี่น้องสูตรคุณยายโอ้ วันละก็ตักใส่ทอดแล้วตักใส่ถ้วยกับทอดไข่นี่แหละพี่น้อง กรมอนามัยจะเข้าข่อยเด้อ <laughs> มันก็เป็นแนวกินคือกันแหละทอดใส่ถ้วยเดียวกันนี่แหละพี่น้องค่อยประหยัดถ้วยค่อยสิบ่ได้ล้างหลายใบนะ <laughs> ต่อมาฮักมาตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งพี่การน้อยหันละจ้า นี่ใส่บักพริกหลายๆพี่น้องเอาแบบเผ็ดโซตายไปเลย เผ็ดโซตาย <laughs> เฮ้ยเผ็ดแบบหูหลุบ อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องบักนาวของเฮานี่ก็บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องบักนาวปลูกเองข้างบ้านนี่พี่น้องหอมหอม ถึกใจย่างคักสิใส่หลายใส่หน่อยก็ใส่ไปเลย มันบ่ได้ซื้อนะพี่น้องเนาะปลาแดกขี้ลาก็ใส่ลงไปแต่ว่าปลาแดกก็ได้ซื้ออยู่เด้อ อันที่บ่ได้ซื้อนี่บักเขียเขียพี่น้องอยู่ข้างบ้านคือกันบ่ได้ซื้อ ไปซื้อตำบักหุ่งเพิ่นมาสาด น้ำตำบักหุ่งถิ่ม มีต้นบักเขียเขียนะมันก็เลยเกิดขึ้นมานำกันพี่น้อง ผลพลอยได้เขาเอิ้นนะ บ่ถิ่มบ่อัน มันบ่ได้ถิ่มเปล่าเนาะพี่น้องเนาะบักเขียเขียก็ยังเกิดมาให้ได้กินอยู่ เฮ้ยนี่พี่น้องบ่ได้ซื้อจ้าบ่มีแนวซื้อจักอย่างนอกจากว่าสิ้นหลอดในละแดนไปซื้อเพิ่นวานในซื้อมาสี่โลพี่น้อง ก็เลยสิมากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆซั่นเด้นะตำบักหุ่งก็อื้อแซ่บสะใจอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ขอโทษพี่น้องไอ เอ้ยมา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 พี่น้องกินข้าวนำกัน กินอยู่สองคนมันก็จังซี่แหละพี่น้อง แต่ว่ากับข้าวน่ะถูกปาก ถึงจะอยู่สองคนแต่ว่าก็กินอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ มีความสุขจ้าปกติก็สิสี่ห้าคนล้อมวงกันอยู่นี่แหละแต่ว่าก็บ่มีคนอยู่บ้านจักคนพี่น้องยายก็ไปเฝ้าหลานแทนจ้าก็เลยได้อันก็เลยได้ออกมากินข้าว อันแต่ว่ายายก็กินไปแล้วเรียบร้อยอ่อมเนื้อมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใด จะมากินข้าวนำกันจ้า